ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยคู่นะครับ ขลุ่ยคู่ขวัญนะครับ คีย์ C และคีย์ B flat นะครับทำจาก พี วี ซี เนื้อหนานะครับ ยี่สิบห้า มิลนะครับ เลี่ยมหัวท้ายด้วยทองเหลืองสวยมากครับ ลมกลางนะครับ น้ำหนักดีหนักนะครับ ทนทานครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงคีย์ C กันเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเพลงนะครับ ขลุ่ยคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเป่า เพลงเดือนเพ็ญนะครับ สักนิดๆหน่อยๆพอเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ วันนี้มาเป่าในสวนนะครับ สวนสาธารณะนะครับ เดี๋ยวลองฟังสักท่อนหนึ่งนะครับ เล่นคนละโน้ตนะครับ แต่ระดับเสียงเดียวกันนะครับ คีย์ C ก็จะลดโน้ตลงมา ตัวหนึ่งนะครับ คีย์ C นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ B flat นะครับ คู่กันนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์ B flat นะครับ เป็นขลุ่ยคู่นะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงนะครับ เดือนเพ็ญเหมือนกันนะครับ ผมจะขึ้นเป็นทีนะครับ ระดับเสียงเดียวกันนะครับ คนละโน้ตครับ เสียงดีนะครับ ผม สองเรานี้ผมจะขายเป็นคู่นะครับผมไม่ได้แยกขายส่วน ใครที่อยากได้เฉพาะคีย์ C หรือ B flat นะครับสามารถสั่งทำได้นะครับ ผมขาย เราละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วนเป็นคู่นะครับเป็นคู่ ถ้าสั่งซื้อเป็นคู่ผม คิดให้ราคาพิเศษ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับจะส่งฟรีทั่วประเทศพร้อมถุงขุยนะครับทั้งสองเราเลย